เหล็กที่ใช้แขวนเนี่ยเป็นเหล็กใหญ่นะครับทั้งหมด 3 แถวเลย 1 2 3 3 แถวเรียงเลย แขวนติดกับตัวบ้านนะครับแขวนด้วย 3 เหล็ก 3 ท่อนนะครับยึดพุกเหล็กเนี่ยเข้าไปกับตัวบ้านเลยนะครับยึดพุกเลยแล้วก็ตรงหลังคาก็ยึดติดกับตัวบ้านเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงแปเราใช้แปคู่สังเกตเลยคุณสังเกต วิ่งเหล็กนะครับนิ้วคูณนิ้วเนี่ย2เส้นคู่กันเลยนะครับมีทั้งหมด 3 ชุด 1 2 3 ทั้งหมด 3 ชุดเลยเป็นแปคู่นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพีโน่พหลโยธินรังสิตหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ว่าร้อนจริงๆนะครับเดี๋ยวเรารีบถ่ายหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องครัวดีกว่านะครับต้องบอกว่าหลังนี้นะครับเคยถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นรีวิวหมดเลยตอนที่กำลังต่อเติมนะครับหลังคาหน้าบ้านเหล็กดัดหลังบ้านเรารีวิวให้หมดเลยและมีคนทักเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้เสร็จแล้วลงคลิปไปประมาณ1สัปดาห์นะครับวันนี้มาถ่ายอีกก็คือ1สัปดาห์นี่คือจบหมดแล้วนะครับเราคนมาลุมกันหลังนี้เสร็จก่อนกำหนดเป็นเดือนต้องบอกว่าเสร็จก่อนกำหนดเป็นเดือนนะครับเราก็รีบทำนะครับเจ้าของบ้านเขาจะรีบเข้าอยู่นะครับเขามีฤกษ์งามยามดีในการเข้าอยู่อาศัยแล้วก็ที่สำคัญคือบางท่านแล้วกันเรียกว่าบางท่านท่านนี้ผมจำไม่ค่อยได้บางท่านเขาจะต้องรีบออกจากที่เก่าเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยสมมติเคยเช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เช่าคอนโดอยู่รีบย้ายออกเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าถ้าเราทำช้านะครับการต่อเติมทำช้าเนี่ยก็จะต้องเสียค่าใช้จ่าย2ที่หลังนี้ก็ต้องผ่อนหลังนั้นก็ต้องเช่าอย่างเงี้ยครับเราก็เลยต้องแบบอำนวยความสะดวกให้กับท่านเจ้าของบ้านเนาะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับหลังนี้ผมจะขอรีวิวทั้งหมด3คลิปแล้วกันแต่จะเป็น3คลิปที่แบบรวดเร็วนะครับเริ่มตั้งแต่คลิปนี้เลยคลิปแรกนะครับจะเป็นหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านแบบแขวนและคลิปที่2จะเป็นคลิปห้องครัวหลังบ้านนะครับและคลิปสุดท้ายก็คือมุ้งลวดเหล็กดัดนี่แหละครับเริ่มตั้งแต่คลิปนี้เลยดีกว่าหลังคาหน้าบ้านแบบแขวนเป็นยังไงมาดูกันมาครับเริ่มแต่หน้าบ้านเลยดีกว่าสังเกตเลยนะหลังคาจะแขวนอยู่ถูกแขวนอยู่ลอยๆอยู่เลยต้องบอกว่าหลังคาอันนี้นะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นคนเขียนแบบขึ้นมาดังนั้นทุกหลังของในหมู่บ้านถ้าเป็นหลังคาหน้าบ้านจะถูกกำหนดด้วยแบบของโครงการนะครับต้องบอกว่าทุกหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่จะแตกต่างกันที่อะไร 1 ขนาดความหนาของเหล็ก 2 นะครับจะเป็น การเล่นเหล็กนะครับเล่นแปเล่นอะไรพวกนี้นะครับอยู่ที่เราออกแบบนะครับแล้วก็3ก็คือแผ่นหลังคาที่มุงคุณจะเป็นเมทัลชีทหรือเป็นอะไรก็ได้แต่สีเขาก็ยังคุมโทนอยู่นะเขาก็จะเป็นสีเทาสีดำสีอะไรพวกนี้ก็คือพยายามคุมโทนนะครับโครงการก็ยังคุมโทนอยู่แล้วก็มีเรื่องหลอดไฟโคมไฟเข้ามาเกี่ยวข้องว่าจะเอากี่กล่องไซส์ขนาดไหนก็เราก็ออกแบบได้แต่รูปทรงหลังคาต้องเหมือนกันนะครับเหมือนอย่างนี้อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ไกลๆก่อนแล้วกันถ้าถอยหลังเราจะเห็นเลยว่าแบบแขวนเป็นแขวนจริงๆแล้วก็เหล็กที่ใช้แขวนเนี่ยเป็นเหล็กใหญ่นะครับทั้งหมด3แถวเลย1 2 3 3แถวเรียงเลยแขวนติดกับตัวบ้านนะครับบางคนบอกว่าถ้าลมมามันจะหวนมันจะพัดหลังคาพังหรือเปล่าในส่วนของตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับถ้ามีก็ไปคุยกับวิศวกรโครงการนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนออกแบบเราเป็นคนทำแต่ตั้งแต่เปิดโครงการนี้มาเนี่ยผมทำมาแล้วเนี่ยหลายหลังนะครับโครงการที่เปิดมาประมาณปี 2 ปีแล้วนะครับหลังที่ผมทำทุกวันนี้ก็ยังอยู่ดีแข็งแรงนะครับแล้วก็ยังไม่รั่วด้วยนะครับก็เรารับประกันให้1ปีเต็มนะครับในงานของหลังคานะครับน้ำรั่วตรงนี้รับประกันให้นะครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีมีสุขกันนะครับยังไม่มีใครโทรมาว่าน้ำรั่วนะครับแต่ถ้าหน้าฝนตกหนักๆจริงถ้ามันรั่วจริงก็โทรมานะครับถ้าอยู่ในประกันเราก็รับผิดชอบให้นะครับคุยเรื่องงานต่อแขวนด้วย3เหล็ก3ท่อนนะครับยึดพุกเหล็กเนี่ยเข้าไปกับตัวบ้านเลยนะครับยึดพุกเลยแล้วก็ตรงหลังคาก็ยึดติดกับตัวบ้านเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงดูจากหลังอื่นก็ได้เหมือนกันหมดเลยนู่นตากล้องแผ่นเลย เหมือนกันทั้งซอยนะครับทั้งซอยจริงทั้งซอยนี่เหมือนกันหมดเลยฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันหมดเลยนะครับแม้กระทั่งเจ้ากันสาดดังๆนะครับในประเทศไทยก็มาทำที่นี่เหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะออกแบบดีไซน์สวยขนาดไหนนะครับคุณก็ทำได้แค่แบบเดียวคือแบบนี้ครับทั้งซอย แบบเดียวเลยนะครับดังนั้นความแตกต่างระหว่างคุณภาพงานวัดกันที่อะไรที่ผมบอกนะครับประมาณ 4-5 ข้อเมื่อสักครู่นะครับความหนาของเหล็กนะครับชนิดของแผ่นการวางแปนะครับแล้วก็การติดตั้งไฟเนาะอ่ะของผมก็มีความแตกต่างนะหลังนี้นะครับติดรางน้ำนะครับด้วยสแตนเลสนี่ความแตกต่างรางน้ำเป็นสแตนเลสทาสีดำด้าน นะครับแล้วก็ที่ไฮไลท์ก็คือนี่มีโซ่ตรงนี้เป็นโซ่น้ำไหลนะครับเวลาฝนตกออกมานะน้ำเขาเนี่ยจะหล่นมาทางกรวยพอหล่นมาทางกรวยเสร็จมันก็จะเป็นริ้ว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 วิ่งตามโซ่พวกนี้นะครับโซ่พวกนี้นะครับเป็นการเคลือบนะครับเป็นสีเคลือบดังนั้นโอกาสเป็นสนิมก็มียากนะครับ น้อยลงกันแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ถ้านานๆไปสัก4 ปี 3 ปี 3 ปี 4 ปีก็น่าจะมีนะครับแต่โซ่พวกนี้มันยังมีแบบใหม่อีกนะเป็นพลาสติกเป็นโซ่พลาสติกก็มีเหมือนกันโซ่พลาสติกนี่คุณไม่ต้องห่วงเลยไม่เป็นสนิมแน่นอนแต่ตากแดดตากฝนไว้นานๆมันก็อาจจะเปราะอาจจะกรอบได้นะครับต้องบอกก่อนเข้ามาด้านในครับ ตากล้องผมร้อนแล้ว โอเคผมต้องบอกเลยนะครับว่าหลังคานี้ก็มีความแตกต่างจากหลังอื่นเหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าแปเราใช้แปคู่สังเกตเลยคุณสังเกต วิ่งเหล็กนะครับนิ้วคูณนิ้วเนี่ย2เส้นคู่กันเลยนะครับมีทั้งหมด3ชุด 1 2 3 ทั้งหมด 3 ชุดเลยเป็นแปรคู่นะครับ แล้วก็จันทันเราก็แบบเดียวกับอะไร จันทันคือเหล็กทางนี้นะเหล็กทางนี้คือจันทันจันทันจันทันนะครับ อันนี้คือแบบเดียวโครงการกำหนดนะครับ เราไม่สามารถเพิ่มลดได้นะครับ เพราะเราต้องทำตามแบบเขาแต่แปรเราเปลี่ยนได้นะครับ บางหลังใช้แปรเดี่ยวอ่ะอย่างใกล้ๆตรงนี้แล้วกัน อันนี้ไม่ใช่เขาผิดนะ ก็ไม่ผิดถูกเหมือนกัน แปรเดี่ยวก็ได้ นะครับ แต่ถ้าคุณจะเล่นความสวยงาม คุณจะต้อง เลือกนะครับ เลือกแปรที่เล่นแปรที่สามารถเล่นลวดลายได้นะครับ แล้วก็คงอยู่ในสภาพที่มันมีความแข็งแรงใกล้เคียงกับทางวิศวกรโครงการได้กำหนดเอาไว้เนาะหลังนี้ยังมีต่ออีกก็คือไฟกล่องเป็นสไตล์ loft หลังนี้ใส่ 2 ดวง 2 ดวงก็ได้นะ 2 ดวง 4 ดวงแล้วแต่คุณเลยได้หมดเลยนะครับ แต่เราใช้เป็นกล่องไฟอันนี้มันจะมี 2 ไซส์อ่ะจริงๆอ่ะมี 3 ไซส์แต่ 2 ไซส์ที่เขานิยมก็คือขนาด 3 นิ้วกับขนาด 4 นิ้วนะครับ อันนี้เราใส่ขนาด 4 นิ้วให้นะครับ มันก็เลยดูเต็มๆนะครับ ไม่ดูไม่เล็กเกินไปเนาะ เดินไฟการเดินไฟดิเดินท่อกลมสีขาวเลย ต้องมาถ่ายฝั่งนี้ครับทางนี้เลยตากล้อง นี่เป็นท่อกลมสีขาวนะครับ เดินเก็บมุมเก็บอะไรนะครับ แล้วก็มาลงตรงนี้ มาลงสวิตช์ตรงนี้นี่นะครับ มาลงตรงนี้ใส่ collector ให้ด้วยนี่ตรงนี้ครับ collector มาใกล้ๆมาใกล้นี่เลยครับนะครับ เก็บงานปึ๊บลงวิ่งมาจ้ำจาก main ไฟ อันนี้คือ main ไฟนะครับ เราจะไม่จ้ำจากหลอดไฟหน้าบ้านตรงนี้ ส่วนมากเนี่ยช่างเขาจะจ้ำจากหลอดไฟหน้าบ้าน เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ ประหยัดสายไฟท่อไฟอะไรทุกอย่างนะครับ เราจะไม่ได้จ้ำอันนี้คือเปิดแยกนะ ตรงนี้เปิดจากในบ้าน แต่ส่วนหลังคาหน้าบ้านเปิดจากมุมตรงนี้ มุมตรงนี้ที่เราตั้งให้ก็หลบฝน เวลาฝนตกก็ไม่โดนแน่นอน ตั้งหลบฝนให้พอดี ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องคิดเผื่อนะครับ ในการต่อเติมนะครับต้องคิดเผื่อเนาะ อ่ะเมื่อกี้ ผมจำได้ผมลืมพูดไปว่ายึดติดกับตัวบ้านยึดยังไง ตรงนี้ยึดด้วยนี่เรามีเขาเรียกว่าเหล็กตรงนี้ที่แนบตัวบ้านเนี่ยภาษาช่างเขาเรียกว่าเหล็กอเส ถ้าช่างเขาเรียกว่าเหล็กเสเหล็กเสเหล็กเสนะครับภาษาช่างเรียกว่าเหล็กอเส ตรงนี้เราแนบติดกับตัวบ้านแล้วเราก็ยึดพุกเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งตรงนี้เรายึดติดแล้ว แล้วเราก็ยังมีเหล็กแขวนอยู่นะครับ ในกรณีสมมุติว่าลมมาแรงลมมาแรงแล้วลมมันหวนฟูขึ้นไปหลังคาเปิดปุ้งไม่มีแน่นอน เพราะว่าเหล็กอันนี้มันค้ำอยู่ มันค้ำอยู่ข้างบนอาหารไปถ่ายฝั่งนู้น เหมือนกัน หลังไหนก็เหมือนกัน นั่นแหละเห็นไหมมีเหล็กค้ำอยู่ข้างบนเห็นไหมพอลมมาเหล็กก็ค้ำขึ้นไปยืนก็สามารถยืนได้เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้ทำหลังคาเถอะครับ กันสาดกันแดดกันฝนนะครับ ช่วยได้เยอะเลยอ่ะหลังนี้ใช้เมทัลชีท PU โฟมหนานะครับก็จะช่วยลดเสียง แล้วก็ลดความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าบอกเลยว่าหน้าบ้านร้อนเนี่ยอันนี้ยอมรับ แต่ถ้าหลังบ้านของเขานี่เย็นจะต่างกันนะ บางที่ชอบหน้าบ้านเย็นๆแต่หลังบ้านร้อนๆแต่หลังนี้หลังบ้านเย็น เดี๋ยวผมจะพามาแอบดูห้องครัว ดูแบบแวบๆนะ ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ต้องดูคลิปต่อไปอ่ะมาดูห้องครัวกันตามมา ก่อนไปห้องครัวก็เหล็กดัดเหล็กดัดเลย ติดเหมือนกัน งานของเราเหมือนกัน นี่ถ่ายวนไปทางนี้ครับ โอเคนี่ เหล็กดัดเราก็ติดนะครับเหล็กดัดเราติดทั้งหลังเลยแต่ตอนนี้เจ้าของบ้านนี่นอนอยู่บนห้องนอนใหญ่นะครับต้องบอกว่าเจ้าของบ้านนี่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเขาก็ต้องพักผ่อนนะครับเดี๋ยวตอนดึกเขาก็ต้องไปทำงานเนาะแต่ผมก็ขอพูดเบาๆแล้วกันนะครับจะสังเกตนะผมเดินเข้าบ้านมานี่ตัวบ้านเริ่มเย็นแล้วยิ่งหลังบ้านนี่ยิ่งเย็นเลยนี่ อันนี้ห้องครัว2 step นี่เลยนะครับ2 step เป็นตรงนี้เลยแต่ที่เย็นที่สามารถนั่งพักผ่อนได้คือมุมนี้ มุมนี้คือลมเข้าเลยอ่ะจะบอกให้นี่คือลมเข้าเลยอ่ะตรงเนี้ยเป็นระแนงโป่งเป็นห้องครัว2 step ซึ่งเป็น2 step หลังมุมแบบไม่มีพื้นที่ด้านข้างนะเป็นมุมกลับรถเป็นหลังมุมกลับรถเป็นยังไงตรงเนี้ยเป็นช่องกลับรถข้างนอกและตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างที่เป็นรั้วนะครับแต่ไม่มีพื้นที่ยื่นออกไปด้านข้างเหมือนหลังมุมปกติอันนี้คือเรียกว่ามุมกลับรถสมัยนี้เขาจะทำหลังมุมพวกนี้คล้ายๆกับหลังกลางนะครับก็คือขนาดเท่ากันเลยแต่คุณจะอีกฝั่งนึงคุณจะไม่ติดใครต้องบอกงี้นะครับตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนอาศัยพักผ่อนตามสบายเลยลมเข้า ผมว่าอากาศดีเลยนะครับดังนั้นถ้าแดดลงหน้าบ้านจะไม่ลงหลังบ้านถ้าแดดลงหลังบ้านก็จะไปลงหน้าบ้านอันนี้เลือกเอานะครับว่าคุณชอบแบบไหนเนาะอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับฟังจนจบนะครับแล้วก็ผมจะบอกให้ว่าผมยังมีอีก2คลิปนะก็คือห้องครัวเดี๋ยวที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมจะรีวิวให้ละเอียดเลยนะครับเพราะห้องครัวเนี่ยเป็นไซส์พิเศษและสุดท้ายก็คือมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับอยากจะให้เพื่อนๆติดตามทั้ง3คลิปเลยนะเพราะว่าผมจะลงรายละเอียดลึกๆจริงๆนะครับสำหรับโครงการพีโน่พหลโยธินรังสิตและพบกันนะครับในตอนต่อไปสำหรับใครที่สนใจก็กด add ไลน์นะครับแล้วก็กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ